สวัสดีครับพบกับศราวุธ เชียงกงนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถบัสให้ลูกค้าชมนะครับ คันนี้จะเป็นคัสซีเบนซ์ห้างนะครับ เป็นเครื่องนิสสันท่ออ้อม 280 แรงครับ เกียร์นิสสันเครื่องหน้านะครับ คันนี้จะเป็นช่วงล่างนิสสันเบรกแห้งหน้าหลังครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมรอบๆคันนะครับ สภาพยางหน้านะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เป็นนิสสันเบรกแห้งครับ อันนี้ก็สภาพยางหลังนะครับ เป็นนิสสันเบรกแห้งเหมือนกัน ประตูท้ายนะครับ เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจ เอาไปรับส่งนักเรียนหรือวิ่งโรงงานก็แล้วแต่วัตถุประสงค์ของลูกค้านะครับ เนื้อที่จะแคบๆนิดนึงครับ สีก็มีแตกเป็นบางที่นะครับ คันนี้สูง3เมตร70นะครับคันนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรกิงกลางหาทางร้านศราวุธ เชียงกงได้ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้หน้าจอให้นะครับ นี่ ยางหน้าครับ คัสซีจะเป็นคัสซีห้างเลยนะครับ ภาษาอังกฤษขึ้นเลยครับ WDB 353850ครับตัวนี้ คัสซีสวยครับคัสซีใหญ่ เดี๋ยวจะพาชมด้านในนะครับลูกค้า อันนี้จะเป็นบันไดหน้านะครับ ขึ้นฝั่งนี้ครับ เป็นเบาะสองสองนะครับคุณลูกค้า ข้างในก็พอใช้ได้ครับข้างใน คราวนี้ผมความสูงของจากพื้นขึ้นไปหลังคาผมสูง100 เมตร 80ผมไม่ต้องก้มครับเดินสบายเลยครับ ความสูงพอได้ครับผมสูงเมตร 80จะเป็นอู่ สมนึกการช่างนะครับของ นครปฐมนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อทางร้านศราวุธ เชียงกงของเราได้นะครับ ถ้าพูดติดๆขัดๆก็ขออภัยด้วยนะครับวันนี้เหนื่อยขับรถไกลครับจากกาฬสินธุ์มา ขึ้นเหนือมาครับ ห้องคนขับครับ นี่จะเป็นเครื่องนะครับ เป็นเครื่องนิสสันท่ออ้อมหัวฉีดยาวนะครับคันนี้ ปั๊มใหญ่ นี่เป็นเครื่องนะครับ อันนี้เป็น เพจเครื่องนะครับ280แรงม้าครับตัวนี้ สภาพเครื่องสวยครับเครื่องดีนะครับสตาร์ทง่าย รถคันนี้เอกสารแจ้งม.79เรียบร้อยนะครับ เอกสารพร้อมโอน คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตาม YouTube ทางร้านศราวุธ เชียงกงของเราด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับขอบคุณมากครับ